I found the love for me. Oh, darling, just dive right in. Follow my lead.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านไร่สายลมเย็นค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็น เราเพิ่งมาถึง วันนี้มากับครอบครัวค่ะ เป็น Family แบบ Big Family เลย บ้านพักด้านบนที่เราจองไว้ นู่น แล้วก็มีโดมตรงนี้ตรงไหนตรงไหนนี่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 อีก2ห้อง เดี๋ยวพาไปดูกันว่าที่พักหน้าตาเป็นยังไงบ้าง โดมแบบไม่มีแอร์ครับ อันนี้ห้องน้ำ นี่พาไป survey มากัน2คนอ่ะข้างล่างจะเป็นโดมแอร์ มีทั้งหมด4โดม 4โดม แต่ว่าเราจองไม่ทัน คิดนานไปหน่อย มาอีกทีคือเต็มแล้ว เราจะไปถ่ายรูป
ที่ได้คือโดมเหมือนกันค่ะแต่ว่าพัดลม
แบบ <laughs> พัดลมค่ะ <laughs> จะเป็นพัดลมค่ะ ก็ชิลดีเนาะ ตอนนี้อากาศ27 องศาค่ะ กี่โมง ตอนนี้กี่โมง
4:30
4 โมงครึ่งเองเหรอ
นี่ไง 4:30 27
ตอนนี้ 4 โมงครึ่งค่ะอากาศ 27
พระอาทิตย์ตก 6 โมงเย็น 16 นาทีนะคะ
มุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นจริงๆวันนี้เป็นช่วงคลายล็อกดาวน์ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงคลายล็อกดาวน์ แล้วก็พวกเราแบบเป็นมนุษย์คลั่งเที่ยวที่แบบ <laughs> คลั่งแล้วก็อยู่บ้านไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องรีบออกมาเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยว
คืออยู่บ้านนานมากแล้วค่ะ
ใช่หลายเดือนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
สามเดือนแล้ว เป็นทริปแรกของครอบครัวเราที่เราออกมาเที่ยวกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูเขาค้อ
สอนทุกคนพูดภาษาฟิลิปปินส์
อ่ะ
Bye po, kababayan. Manood po kayo ng YouTube, ano niya, YouTube videos niya. What is your YouTube videos? Name? YouTube name?
มีอิสระ
Okay, Me Isala.
Yes.
Okay guys, subscribe sa YouTube channel niya, Me Isara. We gonna post like in the video and then down here.
Okay.
Okay?
Okay. Thank you. ป่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้ ที่เที่ยวเขาค้อเป็นยังไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนค่ะ เริ่มหิวแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงเย็นนะคะ อันนี้เป็นจุดชมวิว บนเขาค้อนะ ดีขับรถผ่านออกมาเซเว่นกันค่ะ ก็เลยแวะโอเคกำลังจะไปเซเว่นครับ แถวนี้มีของขายด้วยตอนเย็น มี food truck ด้วย แล้วก็มีของกินเลย
อยู่ตรงข้ามอะไร
อยู่ตรงข้ามกับศูนย์
ฝึกอบรม
ฝึกอบรม อ่านไม่ออกอบรมด้านการรังวัดและทำแผนที่กรมที่ดิน
เฮ้ยแสดงว่า
เที่ยวตกใจ ตกใจ อะไร
ที่เขาอ่านออกคือสายตายาว
อ๋อแก
คืออายุเยอะแล้ว
ดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาเซเว่นกันบนเขาค้อครับ เดี๋ยวไปดูกัน ห่างจากที่พัก30 โล มาตามล่าหา เบียร์โนแอล โหยเบียร์เต็มเลยอ่ะ ที่นี่เบียร์แบบเยอะมากอ่ะ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเช้าค่ะ อันนี้เป็น บรรยากาศ หน้าห้องของเราเอง บรรยากาศตอนเช้าที่ ที่พักนะคะกำลังจะเดินไปเยี่ยมมนุษย์โลกข้างล่าง ห้องไหนนะจำไม่ได้ เรากำลังเอา เบียร์มา Good Morning ตอนเช้าค่ะ อันนี้เหรอ ลุงเดช Good morning หน่อยครับตอนเช้า ขอขวดเขียวครับ เมื่อกี้พี่เจ้าของ รีสอร์ทว่าอุ้ย morning ขอเขียวในเช้าเลยนะคะ หนูเลยบอกอ๋อหนูเอาไปเสิร์ฟค่ะเรื่องของหนู อันนี้พามาเดิน บรรยากาศตอนเช้าครับ คุณอี Good morning ค่ะ Morning ตอนนี้เรากำลังจะ เช็คเอาท์โรงแรมแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะออกไป ถ่ายรูปเล่นกัน ไป go เดี๋ยว เราจะไปทุ่ง กังหันลมกันต่อค่ะ ถ่ายรูปที่จุดชมวิว โอเค ไปกันต่อเลย let's go
เรากำลัง
มาที่
ทุ่งกังหันลม
ทุ่งกังหันลมที่ กำลังเดินไป ก็เดี๋ยวไปหาชากิน เพราะว่า ยังไม่ตกถึงท้องเลยวันนี้
ร้อนมาก
นี่เราเดินมา ที่รับแบบไม่ต้องเสียตังค์ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูป กังหันลม แบบไม่ต้องเสียตังค์ นี่ดูวิวนะครับ 1 2 3นี่จ้า เห็นป่ะ
เยอะแยะเลย
มื้อเที่ยงของวันนี้ครับ
เอา
วันนี้มากินขนมจีน อันนี้ส้มตำมื้อเที่ยงของเราวันนี้
จะมีเทสนิดๆนะคะการแต่งตัวค่ะ
อันนี้เป็นขนมจีนเส้นสดครับ
แม่บอกว่ากูเอามึงหาคนประหลาดหรือเปล่าเขาถึงมอง
เปิดฝาให้หน่อย
ก็รู้สึกอยู่นะว่าแบบเออมีคนมิอง
น้ำพร ก ไม่รู้จัก อันนี้อะไรจ๊ะ
น้ำยาป่า
น้ำยาป่า
นี่นะขนมจีนเป็นอย่างนี้เป็นแบบเส้น
อันนี้เป็นปูปลาร้า
ที่ขาดไม่ได้
ของมัน ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาจบคลิปกันที่ ตลาดนัดแถวอำเภอบึงสามพันพอดีเรากำลังจะกลับบ้านนะแล้วก็เป็นทางผ่าน ก็เลยแวะมาซื้อของซื้อผักซื้ออะไร เดี๋ยวมาเดี๋ยวถือให้ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงเย็นแล้วค่ะ วันนี้ ลากันด้วย บรรยากาศของตลาดนัด ต่างจังหวัดทางผ่านที่เราขับผ่านมานะแถวอำเภอบึงสามพัน ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะหวังว่าทุกคนคงสนุกกับทริปเขาค้อนะคะ แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า